สวัสดีครับ พบกับผมหมอโอทา The World Tarot นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะ จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตา ของชาวราศีมังกรนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะ ชาวราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะฮะผม การเปิดไพ่นี้นะฮะ จะเป็นการทำนายแบบรวมๆทั้งราศีนะครับผม ไม่ได้เจาะจงเฉพาะไปที่ ผู้ใดโดยตรงนะฮะก็ขอให้รับพลังงานดีๆเอาไว้ สิ่งไหนที่เตือนให้ระวังก็ให้ระมัดระวัง อย่าใช้ชีวิตโดยประมาทแล้วกันนะครับผม แต่ว่าถ้าท่านดูต้องการดูดวงเฉพาะตัวของท่าน หรืออยากทำพิธีจุดเทียนสะเดาะเคราะห์เสริมดวงต่างๆนานา ตามแบบฉบับพิธีล้านนาโบราณนะครับผมทำพิธีโดยอาจารย์ล้านนาเลยนะฮะ ก็แอดไลน์มาสอบถามกันได้นะครับ ด้วยที่สแกน คิว อาร์ Code หรือว่า ลิงก์ใต้ description นะครับผม โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ขอเป็นตัวแทนนะฮะ เปิดไพ่ให้ชาวราศีมังกรนะครับผม สำหรับดวงของปีนี้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะ โอเคครับ สำหรับชาวราศีมังกรนะฮะ ปีนี้ก็ ถือว่าเป็นปีที่ ค่อนข้างหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะ มีอุปสรรคเยอะแยะมากมายเหมือนกัน อุปสรรคที่ผ่านมาเนี่ย ที่ที่ท่านได้พบเจอมาเนี่ย ท่านสามารถแก้ไขได้นะครับ ในปีนี้ ท่านจะแก้ไขอุปสรรค ได้อย่าง ได้อย่างดีเลยล่ะ เพราะว่าท่านสามารถเป็นคนที่ ตัดสินใจอะไรได้ต่างๆนานา บริหารจัดการได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ สิ่งที่อยากจะเตือนเนี่ยเตือนเรื่องอุบัติเหตุอย่างแรงเลยนะครับ ระวังไว้หน่อยนึง อุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็น รถชน ตกบันได โน่นนี่นั่น อุบัติเหตุนะครับ ให้เราระวังตรงนี้ไว้หน่อย เพราะว่า มันมีเกณฑ์ขึ้นมา ส่วนเรื่องการงานความรักการเงินเนี่ยทรงๆครับทรงๆกันไปหมดเลย แต่ว่า ถ้าถ้าดูเรื่องเด่นเนี่ย ท่านจะเด่นเรื่องการงานนะครับ การงานเนี่ยทำได้ดีเลยล่ะ แล้วก็ปัญหาต่างๆนานาทั้งหลายแหล่เนี่ยที่ผ่านมาในปีในปีที่ผ่านๆมาเนี่ยมันก็จะคลี่คลายลง มันก็จะดูดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดูดีขึ้นครับผม มาเรามา ว่ากัน ทีละเรื่องเลยดีกว่า การงานนะครับ ถ้าท่านมีปัญหา ในเรื่องการงานเนี่ยเอา พนักงานประจำก่อนนะถ้าท่านเป็นพนักงาน พนักงานประจำ ถ้าท่านมีปัญหาเนี่ย แนะนำให้ท่านพูดคุยติดต่อสื่อสาร ดูแล้ว แก้ไขได้ไม่ยากครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างปลอดโปร่งแก้ไขได้รวดเร็วด้วย เพราะว่าท่านบริหารจัดการคนเป็น แล้วปัญหาทุกอย่างมันจะจบ บางทีก็อาจจะแก้ไขปัญหาได้แบบฟุกๆแบบ ยัง เราพูดไปไม่กี่คำเขาโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย นั่นนะครับมันมันก็เป็นปัญหาที่เราควรจะแก้ไขให้ได้ภายในปีนี้นะฮะ แล้วก็ เรื่องการเงินเนี่ย ท่านถือว่ามีมีเงินพอจับจ่ายพอใช้สอยได้ทั้งปีเลย ไม่ ไม่หวือหวาไม่ร่ำรวยไม่ฟู่ฟ้าแต่ว่า ท่านจะมีกินมีใช้ครับมีมีหมุนไปเรื่อยมีไม่ได้หมุนนะมีใช้ไปเรื่อยๆ ไม่ได้เป็นเงินหมุนมีเงินใช้ไปเรื่อยๆคือได้มาจ่ายไปได้มาจ่ายไปนะฮะก็ ท่านบริหารจัดการเก่งอยู่แล้วล่ะ ท่านจัดการได้อยู่แล้ว สุขภาพเนี่ยน่าเป็นห่วง ระวังเรื่องอุบัติเหตุ ระวังเรื่อง อาการเกี่ยวกับศีรษะปวดศีรษะ เป็นไข้ไม่สบายไวรัสต่างๆเนี่ยครับช่วงนี้กำลังระบาดแล้วก็ระวังให้ดี การเจ็บป่วยเนี่ย ถือว่า ไม่หนักหนาเท่าอุบัติเหตุ อุบัติเหตุน่ากลัวกว่าขับรถชนเขาเขาขับชนเราอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตกบันได หรือว่าสะดุดก้อนหินหกล้มลื่นห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ แนะนำให้ระวังระวังหนักจงให้ให้จงหนัก เพราะว่าทุกอย่าง มันจะเกิดเร็วเกิดขึ้นเร็วมากเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ตั้งไม่ทันตั้งตัวอยู่แล้วเพราะมันเป็นอุบัติเหตุเนาะ ให้ระวังเพราะว่าไพ่ไพ่เรื่องความเร็วเรื่อง การรีบร้อนต่างๆท่านทำอะไรก็ท่านก็อย่ารีบร้อนให้ระวังค่อยๆทำครับ อย่างว่าท่านท่านมีไพ่บริหารจัดการตนเองขึ้นมาได้อยู่แล้วท่านก็ บริหารจัดการตนเองให้ดี ดูแลตัวเองให้ดี ด้านความรักเนี่ย ท่านจะได้ ท่านจะมีโอกาส พบกับ ผู้ อายุน้อยกว่า อาจ แล้วก็อาจจะได้ ปิ๊งปังกันแบบฟุกๆหรือว่า ไปเจอกัน ตามสถานที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไปเจอกันแล้วปิ๊งปังกันอะไรอย่างเงี้ย เหมือน Love at First Sight ครับอารมณ์ประมาณนั้น ท่านอาจจะได้เจอแบบนั้น ในช่วงต้นปีเนี่ยแหละ ดีไม่ดีอาจจะเจอกันในงานปีใหม่เดี๋ยวละมั้ง ก็เนี่ยครับแล้วก็ งานความรักสุขภาพโอเคไปเรามาเจาะกันทีละเรื่องดีกว่า การงานการงานอย่างที่บอก ท่านมีอะไรท่านก็คุยกันบริหารจัดการกัน ท่านค่อยๆแก้ไขปัญหาไปครับ เอา ถ้าท่านทำงานประจำ ก็แก้ไขไปค่อยๆแก้ไขไปกับเพื่อนร่วมงานเจ้านายต่างๆนานา บุคคลในองค์กรแก้ไขไปครับ แล้วอย่างที่บอกว่ามันจะแก้ไขได้อย่างฟลุกๆ เช่นเราพูดไม่กี่คำเขาก็เก็ตละโอเคได้ผ่านจบ ถ้าท่านประกอบอาชีพอิสระ เน้นเลยครับ เน้นสื่อสารชาวต่างชาติไว้เลยครับ เพราะว่าไพ่ไพ่ขึ้นติดการติดต่อกับชาวต่างชาติแล้วก็ ท่านอาจจะดูการค้า ค้าขาย ได้แบบจบการค้าขายได้แบบง่ายๆจบได้แบบฟุกๆเลย คือท่านเสนอไปเขาไม่ต่อสักคำอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ แล้วมันจะจบได้อย่างรวดเร็ว ก็ เป็นเรื่องที่ดีนะผมว่าการงานของของ ชาวราศีมังกรเนี่ยถือว่า ดีเลยล่ะ ทุกอย่าง ทำได้จบเร็วแล้วก็บริหารจัดการได้ดีครับท่านบริหารจัดการได้ดีเลย โอเคมาต่อกันที่การเงิน การเงินเนี่ยอย่างที่บอก การงานท่านดีการเงินท่านก็ต้องดี ท่านมีโอกาส ที่จะได้โชคลาภแบบฟุกๆเช่นมีคนนำของมาให้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่า ได้ ผมก็ไม่ไม่ไม่เน้นเรื่องการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอะไรนะผมเล่นไม่เป็น ก็ ท่านอาจจะซื้อติดมือไว้งวดละใบสองใบอะไรเงี้ยครับอาจจะมีโชคบ้างก็ได้อันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ทราบ แต่เรื่องโชคเรื่องโชคลาภค่อนข้างเด่นค่อนข้างเด่นเลย เงินน่าจะมาจากการทำงานมากกว่า อ่า เอางี้ดีกว่า น่าจะมาจากการทำงานมากกว่า เรื่องเสี่ยงโชคให้เป็นเรื่องรองแล้วกันนะฮะ สุขภาพ ระวังอย่างแรง เรื่องอันตราย เรื่อง อุบัติเหตุ อุบัติเหตุนี่ให้ระวังอย่างแรงเลยครับ ท่านขอให้ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดี แล้วก็การเจ็บป่วย ก็ อย่างมากก็น่าจะแค่เป็นไข้ปวดศีรษะ นอนพักสองกินยานอนพักสองสามวันน่าจะหายอะไรเงี้ยฮะ คงไม่ได้ เจ็บป่วยอะไรมากมายนัก แต่ว่า มันจะมามาแบบไม่ทันรู้ตัวครับ มาเร็ว คือ อากาศเปลี่ยน วันนี้พรุ่งนี้ป่วยเลยอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นประมาณอย่างนั้น หรือว่า ท่านได้รับฝุ่นมาถึงจนถึง จุดที่ มันอิ่มตัวแล้ว วันนี้ท่านสบายดีท่านไปฟิตเนสได้พรุ่งนี้ท่านอาจจะ ล้มหมอนนอนเสื่อเลยก็ได้อาจจะเป็นอย่างนั้น ก็ขอให้ระวังนิดนึงดูแลร่างกายตัวเองดีครับ พยายามออกกำลังกายบ้างทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะแล้วก็ ดูแลตัวเองดีๆระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุอ่าอันนี้คือเรื่องที่ที่น่าเตือนที่น่าห่วงใยนะฮะ แล้วก็มาถึงความรักอ่า ความรักอย่างที่บอกท่านอาจจะได้พบกับ คนที่อายุน้อยกว่าปิ๊งปังกันตกหลุมกันตกหลุมรักกันแบบ ไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า อาจจะมีพ่อสื่อแม่ชักเข้ามาก็ได้ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ย อาจจะมาเร็วๆเจอกันแบบ ไม่ทันตั้งตัวครับเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้เป็นไปได้เลย แต่ทุกอย่างนะฮะก็ขอให้ใช้เวลา ใช้เวลาในการดูใจตัดสินใจกันแต่ว่าเพราะว่า ตัวท่านเองอ่ะสามารถบริหารจัดการ สิ่งที่อยู่ในใจท่านได้ดีอยู่แล้วล่ะ เราก็ค่อยๆดูค่อยๆดูใจกันไปก็ได้แต่เรื่องเจอกันน่ะน่าจะเจอกันเร็วๆแปลกๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยล่ะ น่าจะเจอกันอย่างนั้น โอเคมาสรุป สำหรับชาวราศีมังกรนะฮะการงานดี ค่อยๆไปเนิบๆไปอะไรที่ ดูไว้อะไรที่เคยทำไว้อะไรที่เคยสร้างไว้ ผลงานที่สร้างต่างๆนานามันจะจบมันจะสำเร็จลง อาจจะมีโชคช่วยแบบฟุกๆแล้วก็การบริหารจัดการของท่านท่านบริหารจัดการคนเก่ง อ่ามันก็จะจบเร็วการ การเงินการ ให้ไอการเงินการงานความรักอะไรเนี่ยถือว่าดีครับโอเคเลยผมถือว่าดีแต่อยากจะเตือนให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุกับการเจ็บป่วยนิดนึง ดูแลตัวเองดีๆครับแล้วก็ พยายามรักษาสุขภาพเนาะตอนนี้ไม่ อาการ เออากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่อากาศเปลี่ยนบ่อยแล้วก็ สภาพเศรษฐกิจช่วงนี้มัน ไม่ดี เราก็พยายามประคองตัวไปครับแต่ว่าท่านบริหารจัดการได้เพราะว่า ไพ่บริหารจัดการมันขึ้นมาท่านท่านท่านจัดการได้อยู่แล้วล่ะท่านจะมีกินมีใช้ แต่ว่า ไม่ได้ร่ำรวย มีกินมีใช้ไปเรื่อยๆค่อยๆไปฮะ ไม่ไม่ได้ อาจจะ ได้เงินมาแล้วก็จ่ายเลย แต่ว่าพอดีทันทันทุกอย่างเหลือใช้ แต่ไม่เหลือเก็บ อ่ะประมาณนี้ โอเค งั้นผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับดวงราศี มังกรสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็สำหรับท่านใดที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวก็ ขอให้ หรือว่าท่านที่ต้องการจะจุดเทียนเพื่อเสริมดวงชะตาสะเดาะเคราะห์หนุนดวงชะตา ก็สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนะฮะ ไลน์ผมจะทิ้งไว้ใน description ก็ติดต่อได้นะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ